อาบน้ำล้างหน้าเป็นฟันเช็ดเนื้อเช็ดตัวสะอาดก็สวดมนต์ไหว้พระทำเวลาหรือก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จก็ไปใส่บาตรสร้างมหาทานบาร,รมีติดตัวเราไปในภพเบ,บื้องหน้าเป็นการสรืบพยุพรสศาสนาและก็สร้างขนบธรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธเป็นต้นแบบต้นบุญ กับมนุษย์นะยุคนี้นะชาวพุทธยุคนี้นีจะได้เห็นเขาจะได้ทำตามถ้าก็เราได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนากันต่อไปเมื่อเราได้บุญตลอดแล้วก็อธิษฐานจิตจะไปทำมาค้าขายก็ให้ร่ำรวยทรับไลมาเทมาตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดิน เจอแต่คนที่ดีๆสมบัติที่ดีๆแต่รับราชการกายเจริญรุ่งเรืองศึกษาเราเรียนกายเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นแม่บ้านก็ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายนึกถึงสิ่งที่ดีๆเอาไว้คิดดีพูดดีทำดีบุญก็จะได้กเกิดขึ้นทุกวันทุกคืน